สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว มีหน้าที่ในการจัดทำแผนนโยบายในการขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี ทำงานร่วมกับทางภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับเพื่อให้ เอส เอ็ม อี สามารถเติบโตแข่งขันได้ทั้งในระดับประเทศและสู่สากลครับจริงๆก็สสวทำหน้าที่ในการผลักดันเรื่องนโยบายและมาตรการต่างๆนะครับวันนี้เป็นมาตรการสำคัญที่เราเชื่อมโยงกับการให้บริการทางระบบ Digital ในการขับเคลื่อนยกตัวอย่างเช่นมาตรการจัดซื้อจ้างภาครัฐ มาตรการทำเรื่องของระบบการให้บริการของ เอส เอ็ม อี ในรูปแบบต่างๆนะครับวันนี้เรามีเฉพาะในส่วนของมาตรการจัดซื้อจ้างภาครัฐมี เอส เอ็ม อี มากกว่า หนึ่งแสน รายได้เข้าร่วมใช้ระบบนี้ในมาตรการนะครับมีสินค้ามากกว่าล้านรายการดำเนินการค้าขายผ่านให้กับรัฐไปแล้วมากกว่า ห้าแสน ล้านบาทนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาในรอบปี นอกเหนือจากมาตรการจัดซื้อจ้างภาครัฐหรือที่เราเรียกชื่อย่อว่าไทย เอส เอ็ม อี จี พี นะครับสสวเองก็มีเรื่องของระบบให้บริการอย่างเช่น เอส เอ็ม อี Access ระบบที่ปรึกษาหรือระบบของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับอันนี้ก็ทำผ่านระบบ Digital เช่นกันครับสำหรับ ความสำเร็จในมาตรการนี้ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราสามารถมี เอส เอ็ม อี อยู่ในระบบมากกว่าแสนรายรวมถึงมีสินค้าและบริการมากกว่าล้านรายการนะครับการขยายผลไปในวันข้างหน้าน่าจะสามารถ เชื่อมต่อการส่งต่อและการทำงานร่วมกันของ เอส เอ็ม อี หน่วยงานภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะขยายผลการดำเนินการภายใต้การใช้ระบบ Digital และการทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตครับครับจริงๆรางวัลนี้ต้องขอขอบคุณ เอส เอ็ม อี ที่ให้ความสนใจในมาตรการและก็นโยบายการใช้ระบบ Digital เข้ามาทำงานนะครับรางวัลนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นรางวัลความภาคภูมิใจของคนสสวและก็เป็นความสำเร็จร่วมกันของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนี้ทุกท่านนะครับแล้วเราก็หวังว่าจะได้รับคำแนะนำแล้วก็ขยายมาตรการนี้ให้เกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจและประเทศรวมถึง เอส เอ็ม อี ต่อไปในอนาคตด้วยครับ